มอเตอร์ไซค์ทำไมมากมายวุ่นวายไปหมด
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะวันนี้พี่แว่นมี joystick จาก SteelSeries มาให้ชมกันฮะก่อนหน้านี้ SteelSeries จะมี joystick ที่มีชื่อว่า Stratus มาจะเป็นตัวเล็กๆนะที่เราเคยรีวิวไป แต่ตัวนี้เป็น Stratus XL เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะอันนี้คือกล่อง ด้านหน้า เขาเขียนไว้ชัดเจนฮะ ชาว Android อย่างพี่แว่นเนี่ยน้อยใจสุดๆนะ <laughs> ใช้ได้แต่ ของ iOS ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างครับนี่ เขาจะมีเขียนไว้เลย อะไรใช้ได้บ้างครับ iPhone ห้า ครับ iPhone ห้า ซี iPhone ห้า เอส เฮ้ย มันมี ห้า เอส ด้วยเหรอ ห้า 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 ซี ห้า เอส อ่ะ iPad mini iPad mini จอ Retina iPad อ่า Gen สี่ iPad Air นะฮะ แล้วก็ iPod Touch กล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าไหลออกมาก็จะเจอข้างใน เปิด เปิด เปิดตรงไหนวะ อ่ะ เปิดปุ๊บ อ่ะ ก็จะ นั่นแหละ พี่แว่นเอาออกมาละ <laughs> กล่องก็จะเป็นโทนสีดำๆเทาๆ แล้วก็ตัดกับส้มเหมือนเดิมนะ ของ SteelSeries มาดูกันครับ นี่คือหน้าตาของ อ่า Stratus XL ด้านบน ด้านบนก็จะมีปุ่ม อ่า แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อันนี้ปุ่มเช็คแบตครับ แล้วก็ปุ่มไอ้ปุ่ม pair ปุ่ม pair การเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะครับผม ด้านหลัง นี่แล้วกัน ด้านหลังก็จะมี on และ off นะ on และ off เปิดมาปุ๊บคลิปก็จะเจอกับ อ่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาถ่านออกก่อน ก็จะเจอกับรางถ่านใช้ถ่าน อ่า เอ เอ ไซส์ เอ เอ ไซส์มาตรฐานเนี่ยสองก้อนนะฮะ ก็คือ สเปคเนี่ยเขาบอกว่า สอง ก้อนนี้ใช้ได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง ข้างในจะมีอ่ามินิ ยู เอส บี อยู่เห็นไหมฮะ น่าจะเอาไว้เสียบต่อ sync กับคอมเวลามีการอัปเกรดเฟิร์มวงเฟิร์มแวร์อะไรเทือกๆนั้น อ่าโอเค พี่แว่นขออนุญาตใส่ถ่านกลับไปที่เดิม ด้านหน้าครับ Layout Layout ตัวนี้คล้ายๆกับจอย Xbox One จับปุ๊บเนี่ยก็จะถนัดเลยแต่ Xbox One เนี่ยตัว Analog เนี่ยจะมาอยู่แทน D-pad ตรงนี้ Layout ก็เหมือนกันทุกอย่าง ก็จะมีปุ่ม pause ไว้ตรงกลาง แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอก อ่ามันจะเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่ สี่ จุดก็ ความหมายมันก็จะแตกต่างกันไป เช็คแบตก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าเอาจอย Xbox มาเทียบ Layout กันนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ ซ้ายมือของท่าน คือจอย Xbox One ส่วนขวามือก็คือ SteelSeries Stratus XL นะฮะ ดู Layout ครับ พี่แว่นจับเนี่ยมันมันพอดีขนาดกับน้ำหนักเนี่ยพอดีกันเป๊ะเลยนะฮะ แต่ Layout อย่างที่บอกว่าไอตัว Analog ของเจ้าตัว Stratus XL เนี่ยมันจะมาอยู่ด้านล่างแทน D-pad มันจะสลับกันนะ สลับกัน ทาง SteelSeries เขาบอกว่าบอกมาว่า ปุ่มเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างไวต่อต่อการกด พี่แว่นลองกดดูก็ มันมันมัน response ดีดขึ้นมาพอสมควรอ่ะ มันสู้สู้ปลายนิ้วอะฮะ นี่ฮะ D-pad ก็เหมือนกัน นี่ฮะ ทุกปุ่มเลย ส่วน Analog Analog ออกจะต้านต้านนะ ต้านต้านมากกว่าเจ้าตัว Xbox One โอเค แต่นั่นแหละฮะผม การใช้งานอ่ะ มันใช้งานคนละอย่างเลย เจ้าตัวนี้ใช้งานกับอ่า mobile device พวกของอ่า Apple อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะ โอเค เดี๋ยวพี่แว่นทดลอง pair ดูกับอ่า iPad Air โอเคครับผมมาดูการ sync กันฮะ ก็พี่แว่นลองใช้กับ iPad Air สอง นะฮะ ก็เข้าไป Setting แล้วก็ Bluetooth ตรงนี้มันปิดอยู่นะฮะ มันปิดอยู่ พี่แว่นก็เปิดที่จอยก่อนเลยฮะ มันจะมี on กับ off อยู่นะ เห็นปะก็กดเปิดปัก ไฟก็จะมาละ ตึ๊บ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  ระหว่างนั้นเราก็ไป on ตรงที่ อ่า iPad นะฮะ แล้วมันก็จะ search นี่ มันจะขึ้นว่า pair ไหม ก็โอเค pair ก็ได้ครับ ให้มัน auto ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ connect ละ เห็นป่ะฮะ connected ด้วยนะ connected นี่แว่นเลือก FIFA สิบห้า Team Ultimate ก็อ่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตัวเกมมัน ถ้าตัว iPad เนี่ย มัน sync device อยู่แล้วอ่ะ ในเกมมันก็จะ auto ให้เลย มาลองเล่นกันดูครับ ทีมพี่แว่นก็ เพิ่งเพิ่งเพิ่งสมัครนะฮะเพิ่งสมัครก็กดเข้าไปจะมาลองจอยเฉยโอเคครับ ขึ้นรูปจอยนะฮะ แสดงว่าใช้ได้เห็นป่ะฮะ นี่ D-pad ก็ใช้ได้ ตรง Analog ก็ใช้ได้ คือ support หมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่แว่นลอง speed ได้นะฮะปึ๊บปึ๊บโอ้เดี๋ยวนี้เกม iPad ภาพมันสวยเนาะยิง โอ้โห ตรง <laughs> โอ้เฟเดเรสใครก็ไม่รู้นะ หน้าการ์ตูนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เกม iPad ภาพสวยนะ ก็เขายัดไอ chipset การ์ดจอค่อนข้างดี ก็ถือว่าใช้งานได้ครบทุกปุ่มเลยนะผม แล้วประเด็นคือ ประเด็นคือไม่มี delay อะยังไม่รู้สึกถึง delay นะฮะ ฟาว ไม่ฟาว อ้าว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 โอ้โห โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็อย่างที่เขาบอกว่าแบตแบตคู่หนึ่งอ่ะใช้งานได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง ใช้งานได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะฮะนี่ ก็พี่แว่นแนะนำถ้าคนใช้จอยแบบนี้พี่แว่นเป็นคนใช้จอย wireless อยู่แล้ว เราจะใช้ถ่านชาร์จนะฮะถ่านชาร์จก็เอาไว้ชาร์จ มันจะไม่เปลืองแบตสักเท่าไหร่ เหมือนเจ้าตัวนี้ฮะ Stratus xl ตัวนี้ถ้าไม่ใช้ก็กด off นะฮะกด off ไปนี่ก็ใช้ไม่ได้ละนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับการทดลองใช้ก็สบายๆเนี่ยพอ off ไปปุ๊บ gamepad disconnect เลย นะเพราะว่าเรา off ตัวนี้ไปมันไม่มีสัญญาณส่งไปที่ตัว ipad แล้ว นะฮะโอเคประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่เร็วนะฮะสำหรับ Stratus xl ของ SteelSeries ตัวนี้ก่อนหน้านั้นอ่ะพี่แว่น อ่าที่ที่ทาง FPSThailand รีวิวไปมันเป็นตัวเล็กใช่ป่ะพอตัวเล็กแล้วมันจับมันพกสะดวกจริงแต่มันจับไม่ค่อยสะดวกแต่ตัวนี้พี่แว่นรู้สึกว่าอ่ามันจับสะดวกมากกว่าเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเล่นอ่าเล่น FIFA ออนไลน์สามอยู่แล้ว แล้วจับจอยที่มันเป็นทรง Xbox อยู่แล้วจอยมันมันมันต้องไซส์ประมาณนี้มันถึงจะจับจับอ่าจับสะดวกจับแล้วก็เล่นสนุกนะซึ่ง พี่แว่นคิดว่าทาง SteelSeries เขาน่าจะเล็งเห็นความความต้องการของเกมเมอร์ฮะก็เลยออกรุ่น xl ตัวนี้มานะฮะผมก็ถือว่าถือว่าผ่านทั้งขนาดแล้วก็น้ำหนักนะฮะใจใจจริงๆอ่ะอยากให้ทำเสียบกับ พี ซี ได้ซะอีกนะก็จะได้ใช้เผื่อเล่นอ่าพวกฟีฟงฟีฟ่าได้ในในเครื่องอ่า พี ซี นะฮะโอเคน่าจะเป็น phase หน้าละกันเนาะน่าจะมีแบบเอามาเสียบกับทีทรง พี ซี ได้นะใครสนใจเจ้าตัว SteelSeries Stratus xl ตัวนี้ฮะตัวนี้มีจำหน่ายตามร้าน gaming ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะฮะโอเควันนี้พี่แว่นแล้วก็ SteelSeries ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พาไปโฉบทางซ้ายดิเฉียวทางขวาและถามตัวเองว่าทำอะไรไปเปลี่ยนทางโน้นที่